ก็วันนี้วางกำลังรักษาความปลอดภัยไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีทั้งเจ้าที่ตำรวจอยู่ด้านนอกนะครับเจ้าที่ ท้องถิ่นอยู่ด้านในแล้วก็มีเจ้าที่สนามต่างหากนะครับโชคจะเป็นผู้เปิดลูกเตะมุมลูกนี้เข้ามาเล่นทางสารเปิดมาแล้วก็โอ้โหจูจินพลาดจริงๆครับ เรียบร้อยครับ1-0บุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำจากสุชาวนุชนุ่ม แต่จะได้ลองยิงติดอีกเทิดศักดิ์อีกครั้งหนึ่งเทิดศักดิ์เปิดมาคราวนี้พิภพมองตั้งไปได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับ1-1 Chonburi ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ตัวต่อตัวแล้วนะครับ อ้าวแล้วเหลืองที่2ตามด้วยใบแดงเลยครับ โอ้ สถานการณ์กำลังจะดีนะครับแต่ชลบุรีต้องเหลือผู้เล่น10คนเคนเนต อัสบูเซ่นะครับ
โอ้โหเพิ่งโดนเหลืองไป เมื่อนาทีที่20เองนะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ นี่ครับอาเชมปง ดูจากภาพช้า ก็ไม่ได้โดนอะไรนะครับ โอ้โห
โอ้โห action
เนี่ยดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ
เคนเนต มาดูมุมนี้บ้างนะครับ
เจ้าตัวก็เหมือนบังบอลไม่เฉยๆนะครับ เนี่ยครับก็ไม่ได้
คอนซาเลสเอาโอ้โหทำชิ่งด้วยลูกมงแต่ว่ากอนซาเลสโดน ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับจังหวะที่ กอนซาเลสกระแทกกับ ไม่ฟาวนะครับลูกนี้ไม่ฟาว ผู้ตัดสินไม่ได้เป่า
ก็ราอูลกัสตันกอนซาเลสนี่ดูภาพช้าอีกครั้งครับโอ้โห อันนี้ครับโดนครับ
เล็กกว่าครับ
ครับ
กว่าไปเข้าโอ้โห
นี่แหละครับโอ้โห
ทำท่าจะดีขึ้นโอ้โห กอนซาเลส โดนศอกลูกนี้แต่ผู้ตัดสินไม่เป่านะครับโดนโจเซฟโอบามาเข้าไป โอ้โหนี่แหละครับพอผู้ตัดสินทำหน้าที่แล้วสองเหตุการณ์มันตรงข้ามกันอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งโยชิดะโยนเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากครับพิภพอ่อนโมขึ้น ระยะนี้เป็นลาโคซิดิกซัดแล้วก็โอ้โหชนคาน ในช่วงนี้กัสซันลาอูลกอนซาเลสแทงทะลุช่องให้พิภพโอ้โห พิภพนี่รอจังหวะนี้เลยนะครับ ต้องเล่น 50-50 ล้ำไม่ล้ำนี่เลยครับ
ครับ โอ้ผู้ตัดสินสุรศักดิ์คุณดิลกศิโรดมครับจังหวะนี้ ก็มีโอกาสแหละครับถ้าหลุดไปอย่างนี้เดี๋ยวดูภาพช้ากันครับ
มา
ก็
สุรี โอ้โหแล้วเทิดศักดิ์โดนเหนียวนะครับ
นี่แหละครับ
โดนอาเชมปอง ดูหน้าตาของมงคลชัยนี่เครียดนะครับ
ก็ ครับดูภาพช้าอีกครั้งนะครับนี่นะครับเฮียปงพลาดแล้วก็เทิดศักดิ์ โอ้โห ก็โดนเต็มๆนะครับจังหวะนี้นี่ครับบอลพลาดแล้วเทิดศักดิ์เหลี่ยมดีกว่าแล้วก็ โดนผลักเข้าที่หน้าเต็มๆนะครับจังหวะนี้
ล้ำหน้าครับ
บอลได้เสียของชลบุรีนี่ถือว่าได้ผลนะครับดูจังหวะโต้กลับจังหวะนี้ครับ
นะครับเอาละครับแกสตันลาอูลกอนซาเลสมีโอกาสไหลเข้าไปตรงกลางจะได้ยิงหรือเปล่ามีโอกาสได้ยิงโอ้โหเกือบได้นะครับชลบุรีแกสตันลาอูลกอนซาเลส แต่หลบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ดูคูชิดะโอ้โหโดนดึงตรงนี้พาขึ้นมาแล้วก็โอ้ยโดนเกี่ยวล้มลงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับโอ้โหพิภพยังไปได้พิภพแล้วเปิดโอ้ยกึ่งยิงกึ่งผ่าน ไปติดขานิดนึงนะครับก่อนจะเข้ามือของศิวรักษ์
โอ้ชลบุรี
โอ้โห
ตั้งหน้าตั้งตาบุกเลยครับสถานการณ์ตอนนี้นี่แลกหมัดกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ
เอาละครับแลกกันคนละทีครับเป็นบุรีรัมย์บ้างพาบอลขึ้นมา ปีทางแต่ว่าก็เสียบอลง่ายครับสุรีหุบเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้นนะครับ กัสตันทิ้งยาวออกไปให้เทิดศักดิ์ออกไปก่อนนะครับ โหไม่สนใจเลยครับบุรีรัมย์เล่นเร็วเลย ปีทาง อาเชมปงอยู่ข้างหน้าโอฮันซ่าอยู่แล้วก็พาขึ้นไปเอง แฟง ผู้เล่นของชลบุรีก็ไม่เข้านะครับให้แฟงอาเชมปง เตะออกไปเอง
ครับก็ถือว่ารายการนี้ครับอย่างที่บอกว่าทะลุเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศแชมป์นี่รับ5 ล้านบาทเลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า เยอะมากเลยนะครับ
ทั้งคู่ยังต้องฟาดฟันกันต่อนะครับในการแข่งขัน football สปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับอ้าวเราไปดูจังหวะนี้กันก่อนครับแล้วก็โดนใบเหลืองครับ ผู้เล่นของบุรีรัมย์ เฮอร์แมนนะครับ โดนเหลืองไปอีกคนหนึ่ง
นี่ครับดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ โอ้พิภพโดนสอยจังหวะนี้
ในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ รอง โอเชมปงเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็จะให้โอฮันซ่ายิงด้วยซ้ายโอ้โหชนเสาโอ้โหชาวสวยครับให้โอฮันซ่าหาจังหวะยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับกดด้วยซ้ายน่าจะอย่างนี้นี่ชลบุรีกลับมาลำบากแล้วครับพิภพเลี้ยงจี้เข้าไปพิภพจะยิงเองหรือว่ามีตัวเลือกมีตัวประคองขึ้นมาอดุลแต่ว่าอดุลให้พิภพอีกทีหนึ่งยิงง่ายๆเข้าไปแล้วครับพิภพอ่อนโม ตามมา 17 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
แต่ อาทิตย์นี้เปลี่ยนเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ
อ๋อยังเล่นต่อได้นะครับอาทิตย์เปลี่ยนเทิดศักดิ์ แต่ลิบิกก็ยังปฐมพยาบาลอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับยังขอไม่เปลี่ยนนะครับเทิดศักดิ์เพราะว่าลีบิกจะเล่นไม่ได้ครับดูครับอ้าววิทยาลาวกุลนี่ครับเปลี่ยนตัวผิดนะครับ
โอ้โห
โอ้โหวิทยาคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับไป โอ้โหไป บีบผู้ตัดสินเลยครับ
คนวิทยานี่ฉุนจัดเลยนะครับ
แล้วผลักเทิดศักดิ์กลับไปเลยครับเพราะว่าเปลี่ยนตัวผิดนะครับไม่ใช่เปลี่ยนเทิดศักดิ์นะครับ เทิดศักดิ์ก็รีบเดินออกมาเร็วเพราะว่าเกมเนี่ยมันยังต้องการประตูนะครับเทิดศักดิ์ก็เลยออกมาเร็ว
ใช่ครับ
โอ้โห หลอกหนึ่งคนแล้วก็ยิงเองเลยชนเสาจักรพันธ์ซ้ำอีกทีหนึ่งออก
ดูจังหวะนี้ของสุจินครับ
พรุ่งนี้นี่ football thai พรีเมียร์ลีกก็มีเตะกัน5คู่นะครับเชียงรายเจอขอนแก่น TTM เจอการท่าเรือนะครับอาร์มี่ รังสรรค์ตัดสินใจยิงเลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ก็ยิงออกข้าง
เอาแล้วครับมีโอกาสอาทิตย์โอ้ยแล้วก็เป็นฟรีคิกของชลบุรีมีโอกาสแล้วครับ
โอ้ โหจังหวะนี้นี่ถ้าไม่หยุดฟาวล์ในอาทิตย์ถามหาใบเหลืองเลยครับ มีโอกาสส่องเข้าไปยิงเลยนะ
เข้าไปเนฟาพิโนขึ้นโมงแต่ว่าโดนเวลามงทิ้งออกมา หมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นนั้นว่าชลบุรีนะครับเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ PEA ไปได้3-2นะครับ และก็ทำให้สกอร์2นัดนะครับเสมอกันที่3-3นะครับ แต่ว่า จะเป็นบุรีรัมย์ PEA นะครับที่ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับการท่าเรือไทย FC นะครับโดยรอบชิงชนะเลิศ